สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองกินตากันดูนะครับผม เหมือนพี่พลอยเขา ไป
ยังไม่ต้องจิ้มจิ้มสดเลย พูดด้วยครับ พูดออกมาด้วย
รสชาติมันแบบ
อ่ะพูด
เค็มเค็ม
อ่ะเค็มเค็มมาอ่ะพูดด้วยดิพูดด้วยไม่งั้นคนดูจะไม่รู้
เช็ดปากหน่อยครับ เช็ดตรงคางอ่ะมันดำครับ
อ่ะไม่งั้นคนดูจะไม่รู้พูดด้วย ข้างในเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นเหมือนเรากินปีโป้ไหมหรือไม่เหมือน
กลืนสิครับทำไมไม่กลืน
อืม
กินได้เค็มอร่อย อร่อยมากเลย
อืม
แต่น้ำมันเค็ม
อ่ะต่อด้วยไอ้หนวดปลาหมึกอันนึง ต่อดิดับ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 ไปก่อน ดูความสดของมันดิ นี่ครับผมคือซาซิมิซาซิมิปลาหมึกนะครับอ่ะเป็น
เดี๋ยวกินไข่ก่อน
อันนี้กินอะไรตบท้ายอ่ะไข่ลวกเหรอ
ไข่ลวก
เป็นไงบ้างกินตาปลาหมึกแล้วเป็นไงบ้าง
จะบอกเลย รสชาติน้ำที่มันแตกออกมา
อืม อืม
มันเค็ม
อืมมองกล้องด้วย
แต่
อืมมองกล้องด้วยลูก อืม
ที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเนื้อมันอะ
อืมคนดูกำลังฟังอยู่
หวาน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 อร่อย
อืม
เขาเรียกว่าเจลอร่อยดี เอาสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ